ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว
ฉันคือหนึ่งคนสู้ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากันเหมือนกันทุกที่เตรียมใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวคนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
สวัสดีคุณผู้ชมรายการผู้หญิงทำมาหากินทุกท่านค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมออกมาทำมาหากินนอกสถานที่เปลี่ยนรสชาติกันสักหน่อยหนึ่งเนาะเปิดรายการมาด้วยเพลงสร้างกำลังใจแบบนี้ หวังว่าจะช่วยสร้างแรงใจให้กับคนทำมาหากินที่กำลังต่อสู้เอาชีวิตรอดจากสถานการณ์โควิดนี้ไปด้วยกันค่ะตอนนี้หลายๆอาชีพเลยนะคะ ต่างได้รับผลกระทบจากพิษโควิด ซึ่งแขกรับเชิญที่มาร้องเพลงเล่นดนตรีเปิดรายการให้เราวันนี้ก็เช่นกันค่ะ เขาทำมาหากินอะไรและเจอพิษโควิดหนักหนาสาหัสแค่ไหนไปรู้จักกับเขากัน
กะเพราร้อยแรงม้าสวัสดีครับ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีครับผมพบครับ
สวัสดีครับ ผมโฟกครับ ก็หลังจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา 1 ปีเนี่ยพวกเราก็ไม่มีรายได้เลยครับ ก็เลยต้องหาอาชีพมา จุนเจือชีวิตพวกเราครับให้ผ่านพ้นไปในช่วงเวลานี้ครับ
พี่โฟกและพี่ภพสองคนนี้เขาเป็นนักดนตรีกลางคืนค่ะ ซึ่งเป็นอาชีพต้นๆเลยนะที่โดนผลกระทบเต็มๆจากพิษโควิด ซึ่งก่อนที่พวกเขาจะหาเงินจากเสียงได้นั้น พวกเขาก็ต้องฝ่าฟันมาหลายอาชีพเหมือนกัน
จริงๆผมเป็นคนจังหวัดอุบลนะครับเดินทางมาอยู่กรุงเทพตั้งแต่ปี 39 ครับแบกความหวังมาเลยความฝันมาเลยว่าต้องมาประสบความสำเร็จเอาความสำเร็จไปฝากพ่อแม่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นความฝันของเด็กวัยรุ่นมันแหละแต่ว่าก็ทำมารับจ้างก่อสร้างขับวินมอไซค์พนักงานห้าง ยกของโอ้ทำมาสารพัดแล้วจนมาถึง หลังๆ10 กว่าปีหลังนี่มาเล่นดนตรีอย่างเดียว มาร้องเพลงตามผับตามร้านอาหารทั่วไป
ครับก่อนหน้านั้นก็หลังจากเรียนจบก็ทำงานเกี่ยวกับวิศวกรนะครับก็ รู้สึกว่าทำไปได้พักหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเราครับก็เลยมาเล่นดนตรีอย่างเดียวครับมากกว่า10 ปีแล้วครับที่ลาออกจากงานเพราะว่ารู้สึกว่า เราก็เป็นลูกจ้างเขาผมมันไม่อิสระเท่ากับการที่ได้เล่นดนตรีที่เราชอบเรารักแค่นั้นเองครับรายได้เนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่ารู้สึกว่าความอิสระทางความคิดมันมีมากกว่าครับ
และด้วยความรักในเสียงเพลง นั่นก็ทำให้พี่ภพและพี่โฟกได้มารู้จักกัน แล้วก็ชักชวนกันมาร่วมวงดนตรีเดียวกันค่ะ
ชีวิตเป็นนักดนตรีก็ถือว่าดีนะทำงานแค่ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงก็ได้ตังค์วันหนึ่งวิ่งกัน2 ล้าน3 ล้านนี่ก็ได้อยู่หลัก พันกว่าบาท เกือบ 2,000 บ้างบางวันก็ดีกว่าทำงานกลางวันทำงานประจำเป็นเดือนอ่ะหลายหมื่นอยู่ฮะ
หลังจากที่เจอโควิดรอบแรกมานะครับเรายังไม่ได้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์นี้ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางใดครับก็ยังนอนเล่นนั่งเล่นอยู่บ้านชวนเพื่อนมาไลฟ์อะไรบ้างที่ให้เราแบบผ่านไปเพราะว่าเรามีความหวังเดียวว่าเราต้องกลับมาเล่นดนตรีครับ
โควิดรอบแรกขายก๋วยจั๊บยวนอุบล ก็ไปตั้งตามฟุตบาทสายข้างร้านเขาบ้างขออาศัยข้างร้านเขาได้ขายบ้างกำไร100-200ช่วงโควิดรอบแรกก็พออยู่ได้อยู่พอคลายล็อกงานยังไม่เริ่มยังไม่เยอะกลับเหมือนจะกลับมาเริ่มมาดีแล้วบางร้านเริ่มติดต่อมาให้ไปเล่นแล้วแหละแต่ก็ยังไม่เหมือนเหตุการณ์ปกติก่อนที่เป็นโควิด
ช่วง รอบสองมันช่วงปีใหม่ใช่ไหมครับหวังไว้ว่าช่วงนั้นก็อาจจะเป็นช่วงที่ทำเงินของพวกเราครับก็แต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นดังหวังแล้วก็ งานก็หายหมดเลยสุดท้ายก็เหมือนเดิมครับก็อยู่ให้เป็นตัวเล็กๆใช้กินจ่ายน้อยๆ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั้น
จุดที่พวกเราเนี่ย รู้สึกว่าต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยน่าจะเป็นโควิดรอบที่3เนี่ยประมาณเดือนเมษา ล่าสุดเนี่ยนะครับก็ไม่ไหวแล้วเห็นเงินในบัญชีแล้วรู้สึกว่าไม่ได้แล้วถ้าอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วเราตายแน่นอน
เมื่อนักดนตรีตกงานทั้งสองคนต้องหาหนทางทำกินใหม่ เพื่อหารายได้เอาชีวิตรอดให้ได้กับวิกฤตโควิดในครั้งนี้ เขาจะทำยังไงกันนะ
ก็เลยแบบวางแผน เอาไงดีนะ ถ้าขายก๋วยจั๊บเนี่ยมันน่าจะรอดไปปรึกษาพี่ปุ๊บร้านแปะราดหน้านี้ผมพิมพ์ไปทางไลน์บอกพี่ผมอยากขายของอะตอนเช้าเลยเขามาตอบผมบอกว่าขายผัดกะเพราดิ25 บาทชื่อร้านร้อยแรงม้าผมโทรหาน้องผมบอกเอ้ยเอาไหมกะเพรา25 บาทร้อยแรงม้าทั้งที่อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรสักอย่างเลยพี่ปุ๊บปั๊บพี่แป๊ะนี่แหละบอกมาเอาที่บ้านเขามีหมด
พอเขาทราบเรื่องว่าเราจะขายผัดกะเพราเนี่ยเขาก็เลยอยากสนับสนุนพวกเราโดยอุปกรณ์หลายๆอย่างอย่างเช่น หม้อหุงข้าวเนี้ยก็มาจากเพื่อนแถบรามคำแหงกระทะเนี่ยก็มาจากเพื่อนจากจางปะเก็ตผ้าหรือว่าช้อนชามอะไรเนี้ยก็มาจากหลายๆคนหรือว่าเต็นท์ก็จะมาจากพ่อแม่ผมก็มาให้จากที่เขาสนับสนุนมามากจนผมรู้สึกว่าผมไม่กล้าเลิกอ่ะผมไม่กล้าหยุดแล้วเพราะว่าก็ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเรา
หลังจากตัดสินใจเปิดร้านขายผัดกะเพราเลี้ยงชีพค่ะ นักดนตรีทั้งสองคนก็ไปเรียนรู้สูตรผัดกะเพราว่าผัดยังไงให้อร่อยโดนใจลูกค้าจากพี่ปุ๊บปั๊บเจ้าของร้านแปะราดหน้ามหาชนทันที ซึ่งพี่ปุ๊บปั๊บก็ใจดีใจดีนะคะ คุณผู้ชมถ่ายทอดสูตรลับให้แบบไม่มีกั๊กเลย โอ้โห ทำไมใจดีขนาดนี้คะพ่อคุณ
รู้จักพี่โฟกกับพี่ภพได้ก็เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยให้เขามาลองที่ร้าน ช่วงกลางวันเสริมรายได้ให้พวกเขาหาทางช่วยเขาเขาไลน์มาหาผมว่าพี่จะขายกะเพรานะผมก็บอกถ้าขายก็ขายพรุ่งนี้เลย ไม่ต้องไปรออะไรละ แล้วก็มาเอาของที่บ้านไปเลยเตาก็มีจานก็มีทุกอย่างอะสูตรก็บอกให้ว่าจะทำยังไงที่ผมยอมให้สูตรเขาเพราะพวกเขามีใจกับผมมาก รู้จักกันมานานก็อยากให้เขาได้มีอาชีพผมก็ให้เขามาเอาของเลยวันนั้นนะแล้วก็สอนวิธีทำน้ำกะเพราเลยทำเป็นหม้อทำเป็นอะไรเงี้ยวิธีปรุงแล้วก็วิธีผัดให้เขาเห็นเลยให้เขาจดไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ขอให้เขาสำเร็จอะพี่แบบว่าในอาชีพที่เขาไม่ถนัดแต่ขอให้เขาได้ทำได้สำเร็จเลี้ยงเขาเลี้ยงครอบครัวเขาได้อะไรเงี้ยเพื่อให้เขาได้อยู่รอดไปเงี้ยผมก็ดีใจแล้วถ้าเขาได้เงี้ย
หลังจากเพื่อนๆช่วยเหลือร่วมแรงร่วมใจสนับสนุนเครื่องมือทำกิน ร้านกะเพราร้อยแรงม้าก็เกิดขึ้น ซึ่งทำเลที่ตั้งก็เป็นร้านที่พี่โฟกแล้วก็พี่ภพเคยรับจ้างเล่นดนตรีมาก่อนค่ะ แต่ว่าถูกปิดกิจการไปในช่วงโควิดนะคะ เจ๊เจ้าของร้านใจดีมาก ให้เปิดร้านขายกะเพราฟรีๆไปเลยไม่คิดค่าสถานที่สักกะบาทเดียว ทั้งคู่ได้รับน้ำจิตน้ำใจมาขนาดนี้ เห็นทีพี่โฟกกับพี่ภพจะยอมแพ้ไม่ได้แล้วค่ะ
โอเคถ้าอยากรู้ว่าพวกผมเนี่ยจับกีตาร์มาแล้วไปจับตะหลิวทำอาหารเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ชมดีกว่าเดี๋ยวมีมือหนึ่งของผมเนี่ยจะ ทำให้ดูครับ
อยากชิมผัดกะเพราฝีมือนักดนตรีก็ต้องอดใจรอกันหน่อยค่ะ รสชาติจะจัดจ้านหนักหน่วงแค่ไหนติดตามช่วงหน้า เพราะโควิดทำให้ต้องตกงานขาดรายได้ จนต้องผันตัวเองจากมือที่เคยจับกีตาร์ก็เปลี่ยนมาเป็นจับตะหลิว กลายเป็นพ่อค้าผัดกระเพราค่ะ นี่เป็นการเริ่มต้นที่ยอมรับเลยว่าไม่ง่ายนะคะ แต่ดูท่าทางลีลาการผัดแล้วบอกเลยคุณผู้ชมค่ะไม่ธรรมดา ดูนี่เขาเพิ่งเปิดได้ไม่ถึง3 เดือนนะสิบอกให้
วันนี้ก็เดี๋ยวมีออเดอร์อีกประมาณ100ห่อครับที่จะไปแจกคนยากไร้ครับก็หลังจากที่รับออเดอร์มานะครับผมก็จะเป็นคนชั่งเนื้อครับแล้วก็หลังจากชั่งเสร็จก็จะเอาให้พี่ภพเป็นคนผัดเป็นคนปรุงครับแต่ระหว่างนั้นก็จะมีทีมงานที่คอยห่อข้าวครับตักข้าวห่อข้าวหรือถ้าเกิดมีออเดอร์เป็นไข่ทอดเราก็จะทอดไปด้วยแล้วก็พร้อมสำหรับห่อข้าวครับอันนี้เป็นทีมงานชื่อฉัดครับก็เป็นนักดนตรีเหมือนกันที่ก็มาช่วยกันจะได้มีรายได้ทุกคนครับ
ผัดกระเพราที่แท้เนี่ยก็จะต้องมีหน้าตาชวนหม่ำแบบกะเพราร้อยแรงม้าจานนี้แหละค่ะโอ้ยบอกเลยค่ะว่าใครได้ลิ้มลองแล้วก็ต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าจัดจ้านหนักหน่วงเผ็ดดุถูกใจโอ้ยพวกชอบกงชอบชนแน่นอน
คือกะเพราเนี่ยที่เขาบอกว่ามันถูกใจขี้เหล้าอะไรเนี่ยกะเพราร้านเราไม่ได้ใส่เลยนะก็จะมีพริกแห้งกระเทียม แล้วก็ใบกะเพราที่เขาจะคัดแบบอย่างดีหน่อยนะครับแล้วก็ผัดแค่นั้นนะครับแล้วก็มีน้ำผัดที่ได้สูตรจากร้านพี่ปุ๊บปั๊บให้มาเป็นน้ำผัดแล้วเราก็ผัดแบบแห้งๆนะครับ นะฮะถูกอกถูกใจสายเมา
นอกจากรสชาติถูกปากแล้วราคาก็มีตภาพถูกใจที่สุด ยุคนี้ต้องราคานี้เท่านั้น
ถ้าเป็นกับก็ขีดหนึ่งก็40นะครับสำหรับหมูกับไก่แล้วก็เนื้อก็60สำหรับเนื้อนะครับ1ขีดครับ
ราคา 25 บาทนี้ผมว่าราคานี้มันเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้สถานการณ์ช่วงที่คนกำลังลำบากอยู่เนี่ยคนไม่มีตังค์นี่เขาสามารถที่จะซื้อทานได้นะ25 บาทเองมันไม่ได้แพงอะไรมากแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่แบบหิวข้าวนี่ก็มาซื้อเลยบางทีร้านผมเนี่ยไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วยถ้าเจอคนบางคนที่แบบลำบากหาหน้าร้านนี่ก็เรียกมาเอาให้เลย
เพราะราคาที่ตั้งก็ไม่ได้แพงนะคะ ขายบ้างแจกบ้างทำให้ร้านนี้กำไรไม่ค่อยเหลือค่ะคุณผู้ชม อยู่ที่ประมาณวันละพันแต่ว่าต้องหารกัน 3 คนนะคะ ซึ่งทุกสัปดาห์เนี่ยเขาก็จะเหลือตังค์กันอยู่ที่คนละ 3,000 บาทค่ะ และแม้ว่าจะได้เงินไม่มากเท่ากับตอนเล่นดนตรีนะคะ แต่พวกเขาก็บอกว่ายังพอประทังชีวิตให้ดำเนินต่อไปได้ มีเงินเลี้ยงครอบครัวและค่าใช้จ่ายในบ้านค่ะ ดีกว่าไม่มีรายได้อะไรเลย ซึ่งกะเพราร้อยแรงม้ามาช่วยชีวิตพวกเขาไว้จริงๆ ตอนเปิดร้านแรกๆเนี่ยพี่พบบอกว่ายังขายไม่ดีนะคุณผู้ชม เพราะเปิดในช่วงวิกฤตโควิดแบบหนักหน่วงเลย เขาไม่ให้นั่งทานที่ร้านต้องสั่งกลับบ้านแล้วก็เดลิเวอรี่อย่างเดียวเท่านั้นเลย แต่ว่าหนุ่มนักดนตรีของเราเนี่ยก็สู้มากเลย เขาก็พยายามใช้โซเชียลมีเดียในการโปรโมทร้านแบบให้คนรู้จักแบบหนักหน่วงเลย
ผมจะโพสต์ในโซเชียลเยอะพวก Facebook พวกอะไรต่างๆเนี่ยแท็กไปกลุ่มผัดกะเพรากลุ่มนู้นกลุ่มนี้อาศัย โซเชียลเนี่ยช่วยเยอะ
พี่โฟกบอกว่าจากนักดนตรีที่ทำมาหากินกลางคืน ต้องปรับตัวอย่างมากเลยค่ะ ในการมาเป็นพ่อค้าหากินในช่วงกลางวัน ปรับเปลี่ยนทั้งเวลาการใช้ชีวิต แล้วก็ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำมาหากินที่เปลี่ยนไป
ความแตกต่างระหว่างนักดนตรีกับพ่อค้าเนี่ยนักดนตรีมันเป็นเรื่องของความชอบความหลงไหลเราทำงานเรามีความสุขมันเป็นพื้นฐานหลักตั้งแต่เรามีอาชีพนี้อยู่แล้วแต่ตอนนี้โอเคเราทำพอทำอาหารได้อารมณ์เหมือนสิ่งที่เราพอทำได้เนี่ยก็เอามาแปลงเป็นเงินให้เรามีชีวิตอยู่ได้ในสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ครับ
อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนวคนหน้าเน่าเท่านั้นผู้ชนะโอ้โอ้ โอ้ โอ้ อยากจะขอบคุณพี่ปุ๊บนะครับพี่แป๊ะร้านหน้ามหาชนนะฮะเป็นคนที่ใจดีมากแล้วก็ช่วยเหลือทุกอย่างสามารถที่จะโทรหาพี่เลยมาเอาให้เลยผมมีพร้อมยกให้เลยสูตรเอาให้เลยพี่ปุ๊บ ปั๊บนี่สุดยอดที่สุดแล้วครับ
ต้องขอบคุณพี่เขาจริงๆครับเพราะว่าใครเขาจะแบบมาผัดน้ำผัดให้อะแล้วเอามาเลยแบบครั้งแรกอะมันเขาเรียกว่าน้ำแรกเลยที่เราแบบมีอาชีพอะผมว่ารู้สึกแบบซาบซึ้งไม่ว่าจะเป็นพี่ปุ๊บปั๊บร้านแปะร้านหน้าหรือว่าพี่อู๋ร้านล็อกแปดหรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ไม่ว่าจะเป็น
หม้อ
ถังน้ำแข็งไม่ว่าจะเป็น
ถังแก๊ส
ถังแก๊สไม่ว่าจะเป็นกระทะอะไรก็ตามผมว่า มันเป็นกำลังใจสำหรับพวกเรามากในสถานการณ์แบบนี้แล้วทำให้แบบเราสู้ได้แบบไม่แพ้แน่นอน
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั้น
ก็ฝากถึงทุกคนที่ช่วงเวลานี้มันผมเชื่อว่าทุกคนยากลำบากและไม่ได้มีโอกาสเหมือนกันทุกคนพวกเราก็ไม่แน่ใจหรอกว่าเราจะมาถึงตรงนี้ที่จริงมันยังไม่ถึงอะไรเลยแต่แค่เราเริ่มต้นเฉยเชื่อว่าแค่เราลุกขึ้นมาสู้อ่ะมันไม่มีคำว่าแพ้หรอกเพราะว่าถ้าเกิดไม่สู้มันก็แพ้ตั้งแต่เริ่มแล้ว เราต้องสู้ก่อน
ลองลุกขึ้นมาสู้ดู
ทำอะไรก็ได้ครับผมว่าทุกคน support อยู่แล้ว
ใช่
ทุกคนสนับสนุนมันมีอาชีพที่เราอาจจะมองไม่เห็นเราจะดึงความรู้สึกความชอบของเราอ่ะ ออกมาทำให้เรามีรายได้เกิดขึ้นก็ได้
อยากให้คนที่กำลังแบบเหนื่อยท้อนะลองออกมาสู้ดูครับลองออกมาค้นหาตัวเองดูว่าทำอะไรได้บ้าง วันนี้คุณอาจขายไม่ได้วันพรุ่งนี้ผมเชื่อว่ามันต้องขายได้อยู่ดี นะในสถานการณ์อย่างนี้อย่าไปขายแพงขายราคาที่พอจับถูได้นะครับจับต้องได้เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนักดนตรีด้วยกัน
ได้ฟังแบบนี้แล้วก็รู้สึกมีแรงใจที่จะลุกขึ้นสู้จริงๆค่ะ ตามไปให้กำลังใจและอุดหนุนกะเพราร้อยแรงม้าได้ที่ไหนบ้างพี่โฟกจัดมาเลย
ก็สามารถ search ทางเพจ Facebook ได้เลยนะครับก็พิมพ์ว่ากะเพราแล้วก็เลข100ฮะ แล้วก็แรงม้าก็เจอแล้วครับหรือว่าจะสั่งทาง LINE MAN แล้วก็โรบินฮูดหรือว่าจะสั่งโดยตรงจากทางเพจก็ได้ก็มีนะครับฝากเบอร์ของร้านไว้ด้วยนะครับก็ 0870345468 สามารถโทรมาสั่งโดยตรงได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะสั่งไปบริจาคคนที่ยากไร้ก็สามารถทำได้นะครับราคาที่ผมว่าทุกคนจับต้องได้และช่วยเหลือกันครับ
ฝากร้านกะเพราร้อยแรงม้าด้วยครับ
ฝากร้านกะเพราร้อยแรงม้าด้วยครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โฟกพี่พบมากๆเลยค่ะ ขอให้กะเพราร้อยแรงม้าขายดิบขายดียอดพุ่งทะยานเลยนะคะ ผู้หญิงทำมาหากินขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ เราจะผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกัน คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ ช่วงหน้ามาหากินกันต่อค่ะ
ขอเพียงแค่ฝันในไกลแล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย บทจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
วันนี้ขอต้อนรับหนุ่มหล่อของเราค่ะ คุณปอภาคภูมิค่ะ
โอ้สวัสดีพี่ดูแหม่มครับสวัสดีแม่
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีแม่ตาครับวันนี้ขออนุญาตเรียกแม่ได้ไหมครับ
โอ้
ได้เรียก
ได้
เพราะพรุ่ง
ได้
ค่ะ
นี้คือวันแม่แห่งชาติครับผม
เออ
ยินดีเลยค่ะ
12 สิงหาผมเชื่อว่าลูกๆกำลังมองหาของขวัญอยู่
ฮะ
ถ้าดูผู้หญิงทำมาหากินคุณดูถูกรายการแล้วนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะวันนี้ใครกำลังมองหาของขวัญให้คุณแม่พี่หนูแหม่มพี่ฮายแม่ตั๊กจะเชื่อไหมครับว่าผมจะแถมของสำหรับคนรักแม่ดังต่อวันนี้ครับผมให้กาแฟลิฟเน็ตถุงละ100
นะ
บาท 5
ค่ะ
ว้าว
ถุง500 บาทอันนี้ผมให้ฟรี
โอ
ว้า
แล้ว
้
ว
กาแฟผมวางจำหน่ายที่ไหนบ้างครับวัตสัน CJ Big C Lotus Boots และจิฟฟี่ให้ฟรี5ถุงไม่คิดมูลค่า500
อ่าฮะ
บาทไม่พอครับโกโก้หวานมันอร่อย5ถุง500 บาทให้ฟรีเช่นเดียวกันครับแล้วก็ไม่พอครับกาต้มน้ำ1เครื่อง
โอ้โห
1,000 บาทให้ฟรีเช่นเดียวกันครับของแถมหมดนี่ 2,000 บาท
เย้ โอ้โห
โอ้
ให้เฉพาะวันแม่พ
เออ
โอ้โห
รุ่งนี้ 12 สิงหาคมครับดังนั้นใครกำลังมองหาของขวัญให้คุณแม่ผมเชื่อว่าเซตนี้โดนใจแฟนๆทั่วประเทศอย่างแน่นอน
ค่ะ
ส่วนของหลักบอกท่านผู้ชมแบบนี้นิดนึง
อือหือ
ค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนอันนี้ผมให้5กระป๋อง5กระป๋อง 1,000 บาท
โอ้โห
โอ้โหท่านผู้ชมนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในรายการผู้หญิงทำมาหากินครับก่อนอื่นเลยครับเช็คคอลลาเจนกับตัวเองก่อนพรุ่งนี้วันแม่ขออนุญาตยกตัวอย่างคุณแม่ผมนะครับภาพขึ้นมาครับให้ท่านผู้ชมเห็นนี่คือคุณแม่ผมครับในวัย 65 ปี
โอ
อ่
เกิด
้
า
2499 วัยเกษียณสิ่งที่คุณแม่ต้องการแค่อุ้มหลาน
อ่าฮะ
พาหลานออกมาเดินตอนเช้าพาหลานออกมาเดินตอนเย็นและพาหลานไปวัดตามที่เห็นในรูปเลยนะครับนี่คือความสุขของคนที่สูงอายุไม่ต้องการเงินทองครับต้องการแค่สุขภาพเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ใครที่ไม่ใช่รุ่นแม่ผมไม่เป็นไรนะดูรายการผู้หญิงทำมาหากินครับอายุต่ำลงมาหน่อยดูเรื่องอะไรครับการนั่งการนอนการยืนการเดินเราเรียกว่ากิจวัตรประจำวันยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า
เออ อ่าฮะ
อืม
ถ้าเหมือนเดิมดีใจด้วยแต่ถ้าไม่เหมือนเดิมอย่าลืมเติมคอลลาเจนและวันนี้เป็นคอลลาเจนราคาพิเศษครับและวิธีการเติมคอลลาเจนก็บอกว่าร่างกายคนเราสามารถสร้างขึ้นได้เองครับแต่เป็นแบบนี้ครับเมื่ออายุมากขึ้นครับการสร้างคอลลาเจนถดถอยลงครับดังนั้นต้องเติมครับกระป๋องสีทองตราโดนัทกระป๋องนี้ใครที่อยากจะรับประทานง่ายๆขออนุญาตเปิดโปรรอบที่ 1 พร้อมๆกันเลยครับท่านผู้ชมครับอย่างที่สัญญาท่านผู้ชมแล้วนะครับ5กระป๋องให้จ่าย 1,000 บาทย้ำนะครับ1กระป๋อง 1 เดือนตก 200 บาทนะครับ5กระป๋อง 1,000 บาทใครสนใจโทรเลยนะครับ 020265888 ย้ำนะครับ 020265888 ครับแต่วันนี้ใครสั่ง 2 ชุดครับจาก 5 กระป๋องเอาไป 10 กระป๋องรับประทาน 10 เดือนเต็มๆและขวามือสุดผมแถมทั้งหมดเลยนะผมให้กาต้มน้ำ 1,000 บาท 1 เครื่องผมให้กาแฟลิปเนต5ถุงใหญ่นะครับวางจำหน่ายที่วัตสัน CJ Big C Lotus 500 บาทผมให้โกโก้ 5 ถุงใหญ่ 500 บาทของแถม 2,000 บาทใครสนใจโทรเลยนะครับ 020265888 ย้ำนะครับ 02026 5888 1 ชุดคุ้มแล้ว 2 ชุดคุ้มกว่าดังนั้นใครสนใจนะครับนี่คือโปรโมชั่นพิเศษที่หยิบมาฝากแฟนๆรายการทั่วประเทศครับขออนุญาตย้ำโปรท่านผู้ชมครับ1กระป๋องตก200 บาทเราจัดเป็นเซ็ตครับ5กระป๋อง 1,000 บาทนะครับใครสนใจโทรเลยครับ02 026 5888 ย้ำครับ02 026 5888 นะครับ1กระป๋อง1เดือน5กระป๋อง5เดือนแต่ขวามือผมแถมทั้งหมดเลยนะครับทั้งกาต้มน้ำ 1,000 บาทนะครับรวมไปถึงกาแฟลิปเน็ต5ถุง500 บาทโกโก้ลิปเน็ต5ถุง500 บาทของแถม 2,000 บาทบอกวันนี้ครับ1ชุดคุ้มแล้ว2ชุดของแถมมโหฬารกว่าใครสนใจย้ำเบอร์นะครับ02026 5888 ย้ำครับ02026 5888 ครับช่วงที่ตัดสินใจอยู่มาพลิกดูคอลลาเจนหน่อยนะครับคอลลาเจนจะบอกว่าประเทศไทยมีหลายประเภทมากแบ่งเป็น3ประเภทใหญ่ๆดังต่อไปนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ประเภทแรกเราเรียกว่าเปปไทด์ถัดมาครับเป็นคอลลาเจนที่เป็นไตรเปปไทด์ต่อเต่านะครับและของเราครับเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์และเรามีไตรเปปไทด์ครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเรามีกระดูกอ่อนปลาฉลามเรามีแคลเซียมที่สำคัญครับเรามีคอลลาเจน
อืม
type 2ทำให้ลุกนั่งเดินนอนยืนมีความสุขนั่นเองและของเราครับ1กระป๋อง 120,000 มิลลิกรัมย้ำท่านผู้ชมนะครับนี่คือกระป๋องสีทองตราโดนัทแตกต่างและราคาพิเศษท่านผู้ชมครับแล้วหลายคนสงสัยว่าแล้ววิธีการรับประทานล่ะอยากรู้ว่ารับประทานยังไงท่านผู้ชมครับพอกระป๋องสีทองส่งตรงถึงที่บ้านแล้วพรุ่งนี้วันแม่โทรสั่งให้ส่งพรุ่งนี้ส่งวันไหนแจ้ง call center ได้นะแล้วพอได้รับปุ๊บหยิบออกมาแบบนี้ครับแล้วจะมีช้อนแบบนี้ครับนี่พอช้อนแบบนี้ครับเราเรียกว่า1ช้อนต่อ1วัน1ช้อน 5,000 มิลลิกรัมครับแบบนี้ท่านผู้ชมครับใครกินอาหารเมนูอะไรผมวางให้แบบนี้นะ
อ่า
แล้วโรยได้เลยครับไม่เสียอรรถรสครับนี่ครับไม่เสียรสชาติครับโรยแบบนี้เลย
อ๋อใส่เข้าไปอย่างนี้ได้
อ๋อ
แล้วก็
เลย
ได้เลยเห
กินได้เลยแล้วก็
ใช่ไหมคะ
รอ
คลุกครับไม่เสียรสชาติเป็นการเพิ่มคอลลาเจน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ลงในทุกมื้อของอาหารไม่เสียอรรถรสใส่น้ำผลไม้ก็ได้
อ๋
อ่าฮะ
ใส่เมนูอาหารก็ได้ใส่น้ำผลไม้ก็ได้แล้วแต่คุณเลยขอแค่วันละครั้งพอ
อ
อ่าฮะ
1ช้อนเราให้ในกระป๋องคอลลาเจนแบบนี้แล้ว1วันต่อ1ช้อนเท่านี้พอนะครับและย้ำท่านผู้ชมนะครับใครที่ชมรายการอยู่นี่คือโปรพิเศษถูกเพราะอะไรครับเพราะผมมาจากโรงงานเองผมมีโรงงานเองในนามของโนวาออร์แกนิกจำกัดครับโรงงานผมครับมาตรฐาน GMP ISO 9001 2015 ที่โรงงานผมครับมีเครื่องหมาย thailand Trust Mark หรือว่า TTM คือมาตรฐานระดับส่งออกมาตรฐานระดับสากลและย้ำท่านผู้ชมนะครับของเราไม่ใช้พรีเซนเตอร์ราคาเราจึงถูกกว่าตลาด 60% ดังนั้นถ้าคุณอยากช็อปแล้วไปช็อปรอบที่3รอบสุดท้ายพร้อมๆกันเลยครับใครชมรายการอยู่นี่คือโปรรอบสุดท้ายนะครับ5กระป๋องที่เห็นบนหน้าจอแค่ 1,000 บาทย้ำนะครับ5กระป๋อง 1,000 บาท1กระป๋อง1เดือน5กระป๋อง5เดือนตกกระป๋องละ200 บาทตกเดือนละ200 บาทใครสั่ง2ชุดครับเอาไป10กระป๋องครับรับประทาน10เดือนเกือบ1ปีเต็มๆและขวามือสุดผมแถมทั้งหมดครับผมให้กาต้มน้ำไร้สาย 1.8 ลิตร 1 เครื่อง 1,000 บาทผมให้กาแฟลิปเน็ตครับหวานมันอร่อย1ถุง100ผมให้5ถุง 500 ผมให้โกโก้สตาร์ลิฟเน็ตครับ1ถุง100 5ถุง500เฉพาะเซ็ตของแถมคือ 2,000 บาท 1 ชุดคุ้มแล้ว 2 ชุดของแถมมโหฬารกว่า ย้ำเบอร์รอบสุดท้ายครับ 02 026 5888 ย้ำนะครับ 02 026 5888 ครับ Line @HACP หรือชุดทดลองก็ได้ ใครที่บอกเศรษฐกิจไม่ค่อยดีช่วงนี้อ่ะเอาไป 1 กระป๋องครับ 120,000 มิลลิกรัม ผมให้รับประทาน 1 เดือน คิดราคาเพียงแค่ 300 บาทต่อ 1 กระป๋องครับ ใครสนใจโทรครับ 02 026 5888 ย้ำครับ 02 026 5888 พรุ่งนี้ใครยังหาของขวัญให้คุณแม่ไม่ได้ อย่าลืมนึกถึงคอลลาเจนกระป๋องสีทองตราโดนัทกับโนวาคุ้มค่าทุกการช็อปครับ
โอ้โห
โอ้ยเป็นไงครับโปรหนักไหมครับ
เชียร์เชียร์
โอ้โห
โอ้โหเด็ดยอดแน่นแล้ว
สุดโปรหมดเลยอ่ะ
ต้องใช้ว่าโปรลูกกตัญญู
คน โอ
จัดโปรนี่คือป้ฏิเสธไม่ลงเลยอ่ะ
ถูกต้องครับ
นะคะโอ้
วันนี้ขอบคุณมากค่ะพี่ปอ
ขอบคุณพี่หนุ่มแหม่มครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ไฮายขอบคุณแม่ตาครับ
เอาล่ะวันนี้ไม่มีคำคมนะคะเราให้พี่ปอเต็มๆเลยค่ะเจอกันใหม่นะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ค่ะ
บ่ายโมงตรงทางช่องวัน 31 วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ